เอามา ดูมันมันให้น้ำแล้วมันให้มาแล้ว อ่ะเอาไว้กล่องน้ำเขาสิอ่ะ อ่ะ วันนี้เราไปไหน
ไปหาของกินอร่อยอร่อยหนึ่งวัน
กินมือหนึ่งวันบ้างมาหาอะไรกิน เอารถไฟฟ้าไป
เรียนส่งเลี้ยวขวา นี่ร้านเปิดแล้วอ่ะ ถึงแล้วข้าวมันไก่โกเอบุฟเฟ่เจ็ดสิบเก้าบาท
จอดตรงไหนอ่ะ
ถึงแล้ว โกเอข้าวมันไก่บุฟเฟ่ เก้าบาท วันนี้เรามา รถไฟฟ้าคู่ใจ มีหนังให้ดูด้วยนะ
อ่า
ข้าวธรรมดากับข้าวมันไก่
อ่า
นี่เป็นเครื่องเคียง ถ้วยจาน ก๋วยเตี๋ยวเส้น ก๋วยเตี๋ยวไก่
ไก่ไก่ต้มผสมด้วยกันเนี่ย
ข้าวขาหมู เครื่องเคียง น้ำจิ้ม น้ำซุป มีขนมหวานให้ด้วย ก็มีน้ำ ไอติม มีไอติม นี่เป็นบรรยากาศบริเวณร้าน นี่สั่งเมนูอะไรบ้าง มีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ต้มไก่ทอด ก๋วยเตี๋ยวชมชำ ข้าวขาหมูนะคะ ข้าวขาหมู ฉ่ำ ฉ่ำมาก อร่อย กินข้าวมันไก่หมดไปจานนึงแล้ว ต่อด้วยข้าวขาหมู ไอทูลพบุรี สวยมาก
อันนี้ไปได้โทรมันก็ แต่ก็มี
จำหน่ายตั๋วได้ทู
มีคนอยู่ข้างใน พระราชบูรณะเหรอ ไม่ใช่
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ลิงหายไปเยอะเลย ยังยังมีอยู่นี่หว่า
นี่ไงลิง โอ้ลิงเต็มเลยยังมีลิงอยู่ตั้งหลายตัว
ไอ้ลิงตัวนั้นไงที่กำลังขับรถอ่ะขี่ดูไหม
เออไปเลย
อ่าไป
เราไปให้อาหาร
อ่าไป
สัตว์กัน
อ่าไป อ่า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  ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร งุบงับงุบงับดูที่มือด้วยฮะ อืม สวัสดี บัว <laughs> โอ้โห ไหน ชื่ออะไร
มาแล้วเดินเร็วๆเดี๋ยวเดินไม่ทั่ว ดูลิงแล้วอยากกินไหม อยากกินก็ออกมาสิ
โอ้มันมาจริงด้วย
อยากกินก็ออกมาสิ
มาแล้ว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  ไหนดิ เอามา งับงูบงับงูบงับงูบงับ นี่ นู่น นู่นแพะนู่น เนื้อทราย เนี่ยเนื้อทรายก็ตัวนี้อ่ะ เออ <laughs>
อุ้ย มันต้องหิวแน่เลย โอ้โห
เหมือนจะขอน้ำอ่ะมันจำได้ว่ามันเต้นได้ตัวเนี้ย ในมือมีอะไร
ตัวนู้นเอาดูตัวนู้นเอาขวดไปก็ตัวนู้นขวดจะคอ
ขวดมายิงเอาขวดมาโยนใส่หรือเปล่า
อืม
ขอน้ำ
โน่นโน่นมีตัวอีกตัวแล้วนะ
เฮ้ยแล้วมันกินน้ำที่ไหนล่ะไม่มีน้ำกินว่าเดี๋ยวไม่มีน้ำกิน มันจะกว้าง
มา มามามา มามา ดูมันมันให้น้ำแล้วมันให้มาแล้ว อ่ะเอาไว้กล่องน้ำเขาดิอ่ะ อ่ะ ไอถึงอ่ะ อ่ะแบ่งกัน
แลกกัน
มาแลกกัน อ่ะมาไอถึง เอออ่ะโอ้ยหกหมดเลย
เอา
ไม่ต้องกินเลยนะหกหมดเลย
อุตส่าห์มาให้
วับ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  โอ้โหนิ่งเลยสตันเลย
จะให้ตัวนี้จะให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้เหรอ นี่ โอ้สวยซะด้วย
มันนึกว่าอาหาร
เออจะนึกว่าอาหารเลย
ได้
อย่าจกนะเว้ย
ทำไมแพ้ขนดำจัง
มันเพิ่งโกนป่ะเขา เออ <laughs> อะไร อันนี้อะไร อู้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  อู้ โอ้โห เต่า อือ
โยนไปในน้ำเลย
เต่าเพียบเลยอะ มามามา ในบ่อนี่มีอะไร เฮ้ยกระต่าย มา meerkat meerkat บ่อนี้ meerkat นี่ปลาอะไร ปลา alligator ปลาจระเข้ ว้าว ตกใจ นี่ เมื่อกี้ปลา alligator อันนี้ alligator จริงๆ <laughs> โอ้โห นี่ยังใหญ่เลย <laughs> ไม่ทำอะไร
ไปเรือ จะท้อง ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
วนรอบเกาะรอบนึง น้องมอง
บ๊ายบาย
น้องมอง
เป็นไงบ้างกับสวนสัตว์ลพบุรี เฮ้ยหมดแรงไปแล้วบ๊ายบาย